ไอศครีมบุฟเฟ่
อ๋อน้ำแข็งใสด้วยเหรอ
ที่ตลาดหัวปลี ตักเครื่องเองทุกอย่าง
อืม
โอ้ลุงตักใหญ่เลย ลุงอยากกินอะไรลุงตักเลย
ตักเลยตักเลย
เออ
ลุงเดี๋ยวกลับบ้านไม่ค่อยมี
ลุงกินซะ30 บาทบุฟเฟ่ ค่ะ มีทุกอย่าง
นี่ ทุกอย่างเลยยอดเยี่ยม
ค่ะ ตามใจลูกค้าค่ะ
ค่ะตามใจลูกค้าค่ะ
อ๋อเติมใหม่ได้อีกป่ะ
<laughs> โอ้ยของที่เราชอบเลยลูกเดือย
ผมชอบลูกเรือด้วยเหรอ
อ่า
โอ้โห
ของที่เราชอบเลย
ไม่ไปเลยดูที่เนี่ย
ค่ะ วันนี้มาเที่ยวตลาดหัวปลีค่ะมารอบสองแล้วค่ะติดใจ
หัวปีมาอีกแล้วรอบสอง อะไรอีก
ค่ะ
ขอบคุณค่ะ
รอบสองมาที่นี่แล้ว
ค่ะรอบสองแล้ว
ค่ะตลาดหัวปลียินดีต้อนรับ
ค่ะ
ปิด
ค่ะ
ค่ะตลาดหัวปลียินดี
กี่โมงครับปิด
ปิด5 โมงเย็นค่ะ
ต้อนรับ
โอ้โหเร็วเกินไปนะ
ลูกค้า
อ่า
ค่ะ
ค่ะ
ค่ำหน่อย
แต่บางทีประมาณบ่าย 2บ่าย 3บางร้านก็จะของหมดแล้วค่ะ
ก็เลิกแล้ว
ของหมดขายดีค่ะ
ค่ะ
เอาทำไมตักน้อยจังล่ะ
เอา
อีกไหมคะเพิ่มอะไร
เอา
อีกเหรอ
ไหมคะ
เออ
โอ้โหเราก็
ตักเลยตักเลยลุงตักเลยโฆษณาให้เขาอยู่เนี่ย
เราจะกินอะไรอ๋อจะถ่ายเหรอ
เออโฆษณาให้เขาอยู่เนี่ยเออ
เอานายเอาวุ้นหน่อยเอาวุ้น
เออเออเออ
เอาลูกเรืออีก
อาทิตย์นี้เปิด3 วันนะคะ
ค่ะเปิด 3 วัน
เปิด 3 วัน
ใช่ค่ะวันนี้วันจันทร์เป็นวันหยุดราชการ
อ๋อขัตฤกษ์
ธรรมดาวันธรรมดาหยุดใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
ชดเชย
ชดเชยวันมาค่ะ
เชิญ
ค่ะ ลุงสับปะรดสับปะรด
ไปช่วยกินนะ ขับรถช่วยกิน
ค่ะ
กินเอา โอ
โอเคค่ะ
เคครับพอครับ
น้ำสีอะไรคะ
ช่วยกัน น้ำแดงครับน้ำแด
<laughs> กุมารทองชอบน้ำแดง
ง